อันที่สองก็คือในเรื่องของ การเพิ่ม skill คิดว่าเรื่องของการ upskill reskill เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะ แต่เป็นเรื่องที่ต้องทำตลอดไป เพราะว่าเรานั้นเนี่ย กำลังทำงานท่ามกลางของการเปลี่ยนแปลงของโลกที่เป็นรายนาทีวินาทีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ทำยังไงที่จะให้ต่อยอดกับ skill ให้มัน match กับ skill ที่คนที่จะทำเป็นแรงงานจะต้องตอบโจทย์ของความต้องการของผู้ประกอบการได้นั้นเนี่ยก็นี้ก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเราทำยังไงจะให้เร็วที่สุดนะคะ เราเน้นที่จะให้มีการทำงานร่วมกันบูรณาการกับภาคเอกชนนะคะ ภาคเอกชนเนี่ยแน่นอนที่สุดเขาก็มีเทคโนโลยีส่วนหนึ่งแล้ว ภาคเอกชนนี้ประกอบไปด้วยทั้งเป็นของผู้ประกอบการประเทศไทยและต่างประเทศ อย่างยกตัวอย่างเช่นประเทศจีนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ซึ่งก็มีพื้นที่อุตสาหกรรมนะคะ ที่มีผู้ประกอบการจำนวนหลายพันรายมากนะคะ ที่วันนี้ต้องการทักษะใหม่ๆ เกิดไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ High Technology ต่างๆเนี่ย เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากจะให้เราเนี่ยที่จะร่วมมือกันในการที่จะได้มีการวันนี้ก็ได้มีการที่จะให้การบ้านกับทางทีมผู้บริหารแล้วนะคะ ให้ได้มีการพูดคุยกันนะคะ ในการที่จะสร้างความร่วมมือในเรื่องของ Upskill Reskill ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีต่างๆ เรื่อง เอ ไอ เรื่องเกี่ยวกับ mechanic ต่างๆเนี่ยให้มันตอบโจทย์ร่วมกันให้ได้โดยเร็วที่สุดนะคะ รวมไปถึงในเรื่องของการรองรับในเรื่องของการโครงการคนละครึ่งนะคะ ที่เป็นโครงการของรัฐบาลที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้เนี่ยนะคะ ก็เรื่องของการที่จะต้องตอบโจทย์ให้ไม่ว่าจะเป็นนิสิตนักศึกษาก็ดีนะคะ อยู่ในช่วงของการปิดเทอมก็ดี หรือผู้ที่กำลังว่างงานอยู่เนี่ยก็ได้ให้การบ้านกับทางกระทรวงในการที่จะ matching แล้วก็ให้ร่วมกับสถาบันการศึกษาในการที่จะให้ นักเรียนนะคะ หรือนักศึกษาตลอดจนผู้ที่ประสงค์จะทำงานเนี่ยสามารถที่จะมีประสบการณ์ แล้วก็เพิ่มทักษะต่างๆในช่วงเวลานี้ด้วยด้วยนะคะ อีกเรื่องนึงที่สำคัญก็คือว่าโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งช่างอเนกประสงค์นะคะ ซึ่งได้ทราบว่ากระทรวงเนี่ยมีอาสานะคะ อาสาสมัครแรงงานเนี่ยอยู่เป็นประจำในพื้นที่อยู่แล้วนะคะ ซึ่งก็มีทักษะบางส่วนอยู่แล้วนะคะ ก็อยากจะเน้นให้เพิ่มในเรื่องของ multi skill เนี่ยนะคะ ในการที่จะทำให้เขาได้สามารถประกอบอาชีพได้ แล้วก็สามารถที่จะเป็นอาสาในการที่จะดูแลในตำบลในเรื่องของการซ่อมเล็กๆน้อยๆต่างๆเหล่านี้ได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เร่งด่วน แล้วก็สามารถที่จะทำคู่ขนานกันไปได้เลยนะคะ